ให้ทหาร ถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ตามข้าพเจ้า ขอเดชะ
ขอเดชะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกสุริสุขตา ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจักปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ